สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านการเคหะอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ พิกัดของหมู่บ้านตั้งอยู่บนเนินสูง ถ้าใครที่เป็นกังวลเรื่องน้ำท่วมขังนะ ที่นี่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าอยู่บนเนินนะคะ แล้วก็เส้นทางการเข้าออกเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าออกได้หลายเส้นทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งโรงเรียนอัสสัมชัญนะคะ เข้าทางหลังหมู่บ้านเพลินใจสองก็ได้ หรือจะเข้าทางขนส่งใหม่ระยองแห่งที่สองก็ได้ หรือจะเข้าออกได้แบบหลายช่องทางเข้าทางหนองโพงก็ได้นะคะ ทางทับมาก็ได้ เข้าออกได้หลายทางมากๆสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนระยองอยู่แล้วนะคะ น่าจะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีหมู่บ้านการเคหะนะคะ เข้ามาด้านหลังเนี่ยพื้นที่จุดเด่นเลยคือถนนกว้างมากๆนะคะ ลูกค้าที่ กำลังมองหานะคะ บ้านที่พื้นที่ ส่วนกลาง แต่ไม่เสียค่าส่วนกลางนะคะ ที่นี่ถนนกว้างดีมาก หมู่บ้านการเคหะค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้ที่เราพามาชมนะคะ อยู่ตรงสวนสาธารณะของตัวโครงการการเคหะทับมาระยองนะคะ ตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ในส่วนของ สวนสาธารณะ แล้วก็ถนนกว้าง จอดรถริมฟุตบาทได้นะคะ แล้วก็บ้านหลังที่เราพามารีวิวก็คือหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว เอ่อ บ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ ปรับปรุงแล้วนะคะ ต่อเติมให้เต็มเลยนะคะ โทนสีจะเป็น สีเทานะคะ ต่อเติมหน้าบ้านเต็ม ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่แบบปล่อยลูกหลานไว้ในบ้านโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ขโมยหรือการแบบวิ่งออกนอกบ้านโดยที่เราเป็นห่วงเรื่องรถอะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่ค่ะประตูหนักแข็งแรงเด็กก็จะเปิดยากนะคะ แล้วก็รั้วรอบปิดมิดชิดทั้งหลังนะคะ แต่ก็ยังคงสามารถที่จะจอดรถภายในบ้านได้นะคะ ต่อเติมให้เต็มซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาจากทางโซนหมู่บ้านเพลินใจสองนะคะ ขับตรงมาด้านหน้าจะเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ แล้วขับตรงเข้ามาอีกก็จะเจอกับหมู่บ้านการเคหะแห่งชาติทับมานะคะ ตรงเข้ามาแล้วพอเจอสวนสาธารณะที่เป็นสนามเด็กเล่นเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอบ้านอยู่ด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราต่อเติมเต็มหลังคาปิดให้เต็มแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน ซึ่งข้างในเนี่ยเอ่อเห็นด้านหน้าว่าปิดมิดชิดแบบนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะดูด้านนอกแล้วกังวลว่าจะสามารถจอดรถได้หรือไม่นะคะ ตรงนี้เรายังคงพื้นที่จอดรถไว้ให้นะคะ จอดรถได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ ตรงนี้สามารถจอดรถกระบะสี่ประตูได้เลยนะคะ กว้างมากๆ แล้วก็ถ้าเป็นรถเก๋งแบบไซส์มินิก็สามารถเบี่ยงด้านขวามือเข้าไปจอดบริเวณด้านขวาได้ หรือถ้าลูกค้าที่แบบว่าอยากจะจอดรถด้านหน้าบ้านก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยจุดเด่นเลยคือถนนกว้างบรรยากาศดี แล้วก็มีไฟสาธารณะนะคะ รอบโครงการแล้วก็ไม่เสียค่าส่วนกลางด้วยนะคะ บ้านกว้างมากๆสำหรับหลังนี้นะคะ ก็ต่อเติมหลังคาด้านบนเดินสายไฟให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ หลังนี้เดินสายไฟให้ใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ แล้วก็เดิมตอนเราได้บ้านมาบ้านหลังเนี้ยเขาทำอาหารขาย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เคาน์เตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้เราก็ปรับปรุงรีโนเวทปูกระเบื้องอะไรให้ใหม่นะคะ แล้วก็ทำส่วนที่เสียหายนะคะ ให้ใช้งานได้ตามปกติด้านล่างจะมีก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือได้เคาน์เตอร์ครัวนะคะ เนี่ยสามารถมาทำครัวด้านหน้าบ้านได้เลย นั่งทานข้าวหน้าบ้านได้เลย เราก็ได้ครัวใหญ่มากๆนะคะ นี่ก็เป็นส่วนบริเวณห้องครัว แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้านหน้าตรงนี้ให้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าได้หน้าบ้านที่กว้างมากๆ เนื่องจากว่าหมู่บ้านการเคหะค่ะ ตอนหนึ่งหลังเนี่ยหน้าบ้านจะกว้างหกเมตร แล้วก็ตัวบ้านนะคะ พื้นที่อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตารางวาทุกหลังนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้บ้านที่ว่างพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างใช้งานได้อย่างจุใจเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามีของเยอะหรือทำค้าขายนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้เรากั้นด้านซ้ายด้านขวาปิดให้หมดเลยนะคะ มีสวิตช์ไฟปลั๊กไฟ สังเกตว่าเราเดินปลั๊กไฟให้เป็นแบบเดินลอยเดินใหม่ร้อยท่อสายไฟให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ไฟหน้าบ้านมีให้สองจุดสองตำแหน่งเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ทำครัวด้านหน้าบ้านได้เลย กว้างขวางมากๆ รับประทานอาหารตั้งโต๊ะชิลๆด้านหน้าได้เลย แถมยังจอดรถกระบะสี่ประตูคันใหญ่ๆได้เลยอีกหนึ่งคัน โดยที่ไม่กีดขวางเส้นทางการเดินเข้าออกของพื้นที่รับประทานอาหาร แล้วก็พื้นที่การเดินเข้าภายในของตัวบ้าน ตรงจุดบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นชานพักเข้าสู่บริเวณด้านในของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ ข้างในนะคะ เราปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังค่ะ เนื่องจากกระเบื้องเก่าของ อันเดิมก่อนที่เราจะรีโนเวทนะคะ จะเป็นกระเบื้องยางนะคะ ตรงนี้เราก็เลยเลาะกระเบื้องออกทั้งหมดนะคะ ปูเป็นเกรนิโต้ให้ใหม่เลยค่ะ ทั้งห้องโถงและห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นฝ้าฉาบเรียบหมู่บ้านการเคหะทับมาจังหวัดระยองค่ะ แล้วก็สังเกตสวิตช์ไฟปลั๊กไฟทุกจุดนะคะ เปลี่ยนใหม่หมดค่ะ ตู้เมนเบรกเกอร์ก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ มุ้งลวดทำมาใหม่ติดตั้งใหม่เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ หมู่บ้าน การเคหะทับมาระยองนะคะ หลังนี้ใครได้ไปเรียกได้ว่าคุ้มมากๆ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยน หลายอย่างมาก เปลี่ยนเป็นของใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งของตัวบ้านนะคะ ก็จะมี หน้าต่างนะคะ ไว้ชมวิวด้านหน้า เป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลย สวิตช์ไฟปลั๊กไฟเป็นชุดใหม่เดินท่อร้อยสายไฟให้ใหม่ทั้งหลัง ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ถัดไปจะพาไปชมห้องนอนที่สองค่ะนี่ แล้วก็ระดับความสูงจากพื้นถึงฝ้านี่เรียกได้ว่าปลอดโปร่งมากทีเดียวอยู่ในเกณฑ์ standard ที่อยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ระดับส่วนสูงของลูกค้าไซส์ปกติก็อยู่ได้แบบไม่อึดอัดค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายครบมีสัดส่วนครบทุกอย่างนะคะ ถัดไปจะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้เป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างห้องครัวนะคะ บริเวณด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวอีกเช่นกันนะคะ ใครได้บ้านหลังนี้ไปที่ชอบทำอาหารนี้ คุ้มค่ามากๆค่ะ พื้นที่ใช้สอยเกี่ยวกับการประกอบอาหารเยอะมากๆ ด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นลูกหมุนตัวดูดอากาศนะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบเลยนะคะ เรียกได้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ย พร้อมเข้าอยู่จริงๆค่ะ สวยงาม ฟังก์ชันครบทุกสัดส่วนของตัวบ้านนะคะ อันนี้เราอยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ หลังใหญ่มากค่ะ หลังนี้แล้วก็คุ้มมากลูกค้าที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์ใจกลางเมืองระยองนะคะ ลอง เข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านการเคหะทับมาจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่ เส้นทางการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายอยู่ใจกลางเมือง ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง ค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีลมเย็นนะคะ อยู่บนเนินเพื่อนบ้านดี สะอาดเรียบร้อยนะคะ ความเป็นอยู่ น่าอยู่อาศัยมากๆค่ะ ยินดีต้อนรับนายหน้าทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมงานกันนะคะ สำหรับหลังนี้ลูกค้ารายได้ เพียง เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของทาวน์เฮาส์หลังนี้ได้แล้วนะคะ อัตราการผ่อนต่อเดือนนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของธนาคารกำหนด แล้วก็อายุของผู้กู้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ วางแผนทางการเงินให้ฟรี วิเคราะห์เอกสารฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ